ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเจ้าตลาด สอง คันนะคะมาให้ดูภายในคลิปเดียวกันนะคะเป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ขับ สี่ นะคะพี่ทั้ง สอง คันเลย เป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะตัวรถสภาพเดิมสวยแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่จ๋ารถบอดี้เดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สอง คันเลยนะจ๊ะพี่คันนี้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยทั้งสองคันเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อท่านใดสนใจอยากได้รุ่นนี้อยู่นะคะติดตามชมคลิปนี้เลยนะพี่นะห้ามพลาดเลยเพราะว่าเอมมี่พามาดูสองคันนะคะตัวรถสภาพเดิมสวยโรงงานแน่นอนนะคะพี่รถผ่านการใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะพี่ดูเลยสภาพสวยบอดี้เดิมนะนี่ ภายในใหม่เอี่ยมเลยค่ะพี่สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ด้วยนะคะ book service ออนไลน์มีให้ดูครบเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเผื่อใครท่านใดหารถรุ่นพวกนี้อยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยพี่ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น ทั้งสองคันนะคะเป็นรถปี หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ยี่สิบ นะพี่นะนี่เลยสภาพสวยงามน้องๆป้ายแดงเลยค่ะพี่จ๋ารถผ่านการใช้งานมาแค่หนึ่งมือเท่านั้นใครไม่ดูคลิปนี้เสียใจแน่นอนเอมมี่พาดูสองคันจุกๆค่ะพี่นะใครสนใจสองคันนี้นะคะติดตามชมคลิปเต็มคลิปนี้เลยค่ะพี่จ๋าเอมมี่พาดูรอบคันอย่างละเอียดเลยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะวันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วนะคะกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะวันนี้เอมมี่อัปเดตนะคะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเอมมี่มีโอกาสนะคะได้นำรถเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะคะ Sigma โฟร์ สองคันนี้นะคะมารีวิวนะคะมาปะกันนะ นะคะสำหรับท่านใดนะคะเล็งหาตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะเป็น ที อาร์ ดี แท้อยู่สองคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่ของเรานะคะสองคันนี้นะเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงประวัติศูนย์ค่ะพี่จ๋ารถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนวันนี้นำมาให้เลือกถึงสองคันด้วยกันค่ะพี่เผื่อท่านใดนะคะสนใจตามหารถสองคันนี้รุ่นนี้อยู่นะจ๊ะห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเอมมี่พาดูทั้งสองคันสองคันนี้ยังว่างอยู่นะจ๊ะพี่ใครจองก่อนได้ก่อนนะซื้อก่อนได้ก่อนโทรก่อนได้ก่อนแน่นอนค่ะพี่สองคันนี้นะคะราคาเท่ากัน หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทแตกต่างกันแค่เลขไมล์กับตัวปีนิดหน่อยค่ะพี่นะคันด้านขวานะคะคันนี้นะตัวเป็นคันนี้นะคะเป็น สองจุดแปด ที อาร์ ดี นะ Sportivo Sigma โฟร์ ขับสี่ตัวรถปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ นะคะตัวนี้ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลราคา หนึ่งล้านแปดแสน บาทอ่า หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท คันนี้นะคะเป็น อาร์ ที อาร์ ดี นะเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับสี่เหมือนกันนะคะตัวนี้ปี หนึ่งแป แปด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลค่ะ ราคาเท่ากันเลยหนึ่งล้านแปดหมื่นค่ะพี่ ตัวรถสีขาวมุกหลังคาดำ black top เหมือนกันนะรถประวัติศูนย์เหมือนกัน มือเดียวเหมือนกันนะคะพี่จ๋ารับประกันเรื่องโครงสร้างทั้งสองคันเลยนะ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้ไม่มีเข้ามาขายแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกมากคันนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะพี่ ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ ประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยออกรถเพียงศูนย์บาทเท่านั้นนะคะออกรถศูนย์บาทผ่อนอยู่เท่าไหร่คะพี่ คันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนค่ะพี่นะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะคะเรทฟรีดาวน์คือเรทนี้เลยนะคะผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดค่ะพี่นะคะรับประกันได้เลยนะว่าซื้อกับเราไปคุณลูกค้าไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ นะคะสองคันนี้เพิ่งมาใหม่ที่เพชรยนต์นะคะมาไม่นานนี้เองนะได้ประมาณ เจ็ด วันนะคะแล้วปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมขายแล้วด้วยค่ะพี่วันนี้ทั้งสองคันเลยเผื่อท่านใดนะคะกำลังเล็งหาตามหาสนใจอยากจะได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสไตล์ประมาณนี้นะคะขับรุ่นนี้นะ ดูดีมีสไตล์กันทุกท่านแน่นอนค่ะพี่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่คันแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่เราเริ่มกันที่คันนี้เลยนะเป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ นะคะหรือขับสี่ ตัวนี้นะปี หนึ่งแปด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลค่ะพี่รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ตัวรถบอดี้เดิมแท้โรงงานนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยงามชัดเจนไม่เคยถอดทำสีไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยกอไมล์เลยนะทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ค่ะพี่จ๋าสามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้หมดเลยค่ะพี่ตัวรถเราให้ตรวจสอบอย่างเต็มที่เลยนะคะหรือลูกค้าเอาช่างผู้ชำนาญการนะคะมาตรวจสอบรถนะคะมาได้เลยค่ะพี่ที่เพชรยนต์ทักมาโทรมาได้เลยค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรอยู่กับลิงก์ ไอ ดี ไลน์ค่ะ นะคะตัวนี้นะไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะโคมไฟเป็น bi-beam แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะพี่สภาพสวยๆงามๆเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยเจ็ดกไก่งองูนะคะห้าแปดเจ็ดสองกรุงเทพมหานครค่ะพี่ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ สวยงามนะคะบอกเลยว่ารถทุกคันของเราคัดเกรดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นี่ นะคะเดี๋ยวเรามาดูล้อกันหน่อยค่ะพี่จ๋าตัวล้อนะนี่นะคะล้อแม็กนะคะเป็นตัวแม็กอลลอยนะคะแม็กอลลอยขอบยี่สิบนะคะเป็นแม็ก ที อาร์ ดี นะคะแม็กสภาพสวยงามมากๆนะแม็กสภาพสวยงามเลยค่ะพี่ดูนะแม็กอลลอยขอบยี่สิบ พร้อมยางปีใหม่ค่ะพี่ นะคะคันนี้เหมือนจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นเลยซุ้มล้อด้านในนะคะสภาพสวยงามเลยนะเซตช่วงล่าง ที อาร์ ดี มาแล้วจัดเต็มโช้ค ที อาร์ ดี ซุ้มล้อด้านในสวยงามมากๆนะคะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอน นะคะ กระจกมองข้างสีขาวมุกสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะพี่ นะคะ ตัวรถหลังคาดำ black top ค่ะพี่ดูเลยนะ สีสวยๆเลยค่ะ นะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วรอบคันค่ะพี่ ฟิล์มประมาณ สี่สิบหกสิบ รอบคัน ดูด้านในกันหน่อยนะคะสำหรับด้านในสวยงามมากๆนะคะ ตัวด้านในนี่เลย พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลนะคะ เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสาม กิโล ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ กดปุ่มเลยค่ะ Push Start สตาร์ทแล้วเรียบร้อยค่ะพี่นะ หน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอล สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวชุดลำโพง เจ บี แอล รอบคันค่ะ หน้าจอทัชสกรีนทางโรงงานนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ นะคะ เกียร์ โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะพี่ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสี two-tone ค่ะพี่จ๋า สีดำสลับกับสีแดงเลือดหมู ที อาร์ ดี นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะจ๊ะพี่ สวยงามมากๆนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะพี่จ๋า ตัวบอดี้ขอบประตูพี่จ๋า เดิมๆโรงงานเลยนะ ชุดลำโพง เจ บี แอล ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะพี่ ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลกับราคาล้านแปดหมื่นนะคะ ตัวหัวน็อตพี่เห็นไหมคะ น็อตไม่มีขยับเลยพวกนี้ น็อตสภาพสวยงามมากๆนะคะ รถบอดี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะพี่จ๋า สามารถเอาช่างมาตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ นะ ดูด้านในกันค่ะพี่ นี่เลย ด้านในนะคะ สภาพสวยงามมากๆ ตัวเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถวสองนะคะ แถวกลาง เบาะหนังใหม่ๆเลยค่ะพี่ นะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ เผื่อท่านใดมีรถกระบะรถเก๋งนำมา turn ได้เหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋า turn ได้นะคะ turn ได้ซื้อสดได้หมดเลยพวกนี้พี่ เอารถคันเก่ามาแลกรถคันใหม่นะคะ นะคะ ตัวนี้ สองจุดแปด ที อาร์ ดี ปี หนึ่งแปด สีขาวมุก ตัวไฟท้ายนะคะ เส้น แอล อี ดี สองเส้นสวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ ตัวด้านหลังกันศาสตร์ คิ้วกันศาสตร์โครเมียม เปิดได้เลยปุ๊บ นี่ค่ะ ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะจ๊ะพี่ นะ ตัวโครงสร้างพี่ดูค่ะ น็อตขอบประตูด้านหลังนะคะ น็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยขยับเลย น็อตไม่มีขยับนะคะ น็อตไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่ขยับนะพี่นะ เม็ดอาร์คไม่หายนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งล้านแปดหมื่นบาทสำหรับ โตโยต้า Fortuner ตัวท็อปนะคะ คันนี้ ไม่แพงเลยพี่ออกห้างป้ายแดงเกือบล้านแปดนะคะ เกือบหนึ่งล้านแปดแสนบาท วันนี้มือสองเหลือหนึ่งล้านแปดหมื่นบาทค่ะพี่หายไปถึงเจ็ดแสนบาทเลยพี่จ๋าพี่ได้รถ Toyota Fortuner นะ คันนี้ไปใช้งานผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกๆด้วยค่ะพี่ เห็นไหมคะหลังคาสวยๆเลยสีหลังคานะคะกระจกเดิมแท้ทุกบาน ตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตัวนี้ นะ ที อาร์ ดี Sportivo โฟร์ ดับเบิลยู ดี Sigma โฟร์ เห็นไหมคะพี่แสงเข้าพอดีเลยสวยมากๆตัวล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะคะแม็ก ที อาร์ ดี เห็นไหมจ๊ะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะที่เราไม่มีการชนหนักเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ตรวจพบเจอรถชนหนักเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราเปิดบริการมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเรื่องคุณภาพไม่มีการย้อมแมวแน่นอน นี่เลยนะคะสวยงามมากๆนะ รถสองคันนี้นะคะรอเจ้าของอยู่นะนะคะรถยังไม่มีเจ้าของเลยเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งปรับสภาพเก็บงานเสร็จนะตอนนี้คือพร้อมแล้วนะคะพร้อมรอเจ้าของใหม่มารับแล้วค่ะพี่คันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะตัวรถท็อปสุดปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลใครสนใจคันนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์อยู่ค่ะพี่จ๋าขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยหรือวิดีโอคอลคุยกันก็ได้ค่ะพี่ถัดมาอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะคันนี้นะคะใหม่ขึ้นมาหน่อยเป็นตัวรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ค่ะพี่เป็นเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันตัวรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลรถสีขาวมุกหลังคาดำ Black Top เหมือนกันค่ะพี่คันนี้นะคะราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่ากันนะคะราคาเท่ากันดอกเบี้ยเท่ากันนะคะต่างกันตรงปีกับเลขไมล์นิดหน่อยค่ะพี่ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนแปดพัน กิโลถือว่าไม่เยอะเลยนะคะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งขนาดนี้นะคะนะพี่จ๋าฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้สวยมากๆไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่เห็นไหมเอ่ย ตัวกระจังหน้าโครเมียม นะคะแล้วก็อ่าตัวกระจังหน้าตรงกลางเป็นสีดำซึ่งตัดกับตัวนี้ตัวนี้เป็นสีโครเมียมเนาะพี่เนาะ ตัวนี้เป็นโครเมียมแต่อันนี้เป็นดำค่ะพี่ นะคะเป็นดำแล้วก็ตัวกันชนอ่าลิ้นด้านหน้าพี่เห็นไหมคะเป็นสีดำเหมือนกันนะดำตัดขาวสวยงามมากๆเลยส่วนคันนี้นะคะตัวกระจังหน้าจะไม่เหมือนกันตัวกันชนหน้าพี่เห็นไหมครับพี่นะก็สวยคนละแบบค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะพี่ดูไฟเลี้ยวคันนี้ปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบ เห็นไหมคะพี่มีเส้นโครเมียมนะคะคาดระหว่างตรงไฟตัดหมอกนะคะส่วนคันนี้ไม่มีนะคันนี้เป็นเส้นเป็นกรอบโครเมียมค่ะพี่เห็นไหมเอ่ยสวยงามคนละแบบนะคะเผื่อใครท่านใดนะคะสนใจสองคันนี้นะมาเลยเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะพี่จัดง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวล้อนะคะตัวล้อขอบ ยี่สิบ เหมือนกันนะ เป็นล้อ ที อาร์ ดี นะคะล้อก็ลายไม่เหมือนกันนะพี่นะ คันนี้นะเป็นลายสี two-tone ค่ะพี่ สีดำสลับกับสีเงินนะคะสวยงามแต่ขอบ ยี่สิบ เหมือนกันค่ะพี่ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะ เป็นยี่ห้อดันลอป ซุ้มล้อด้านในสวยงามค่ะนะคะตัวโช้คตัวช่วงล่างจัดเซตมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะตัวรถ body เดิมหมดเลยนะคะรถ body เดิมหมดเลยค่ะพี่ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนะคะสองคันนี้รอเจ้าของอยู่ ภาษีพรบไม่มีขาดค่ะนะคะเราต่อให้ครบหมดเลยนะคะกุญแจ smart keyless เหมือนกันนะเป็นกุญแจ smart keyless ตัวกระจกมองข้างพี่เห็นไหมคะคันนี้เป็นสีดำนะกระจกมองข้างสีดำสีเดียวกับตัวหลังคาเลยเป็นหลังคาดำ black top นะคะแต่ส่วนคันนี้พี่ดูคันนี้นะคะคันนี้เห็นไหมคะเป็นสีขาวนะคันนี้เป็นสีขาว ก็จะแตกต่างกันแค่นิดหน่อยไม่เยอะนะคะพี่ก็เผื่อใครชอบสไตล์ยังไงนะคะก็มาลองดูได้ ด้านในค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูสตาร์ทให้ดูปึ๊บนี่ค่ะหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลเหมือนกันนะจ๊ะพี่ไมล์หนึ่งแสนแปดพันกิโลเท่านั้นคันนี้ หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ไม่มีการกอการกลับแน่นอนนะคะตัวรถ body เดิมนะจอ touch screen จากทางโรงงานลำโพง เจ บี แอล นะคะชุดแอร์ดิจิตอลเกียร์ โฟร์ wheel นะคะคอนโซลกลางลาย Kevlar นะคะสวยงามมากๆเลยนะเกียร์ออโต้ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงเลือดหมูเหมือนกันภายในไม่แตกต่างกันนะจ๊ะพี่แตกต่างกันแค่นิดหน่อยนะคะแตกต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้น ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนกันนะคะตัวรถ body เดิมสวยโรงงานรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยทุกคันค่ะพี่นะแล้วก็พี่เห็นไหมฮะตัวน็อตขอบประตูไม่มีร่องรอยอ่าตัวชนหนักเปลี่ยนมาเลยนะคะตัวรถสวยงามนะท่านใดสนใจสองคันนี้นะคะสนใจคันไหนโทรมาปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ยินดีคำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะคะพี่จ๋าออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะตัวด้านหลังพี่เห็นไหมคะมีปลั๊กไฟบ้านด้วยนะกับที่เสียบ ยู เอส บี นะคะแล้วก็ตัวที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางเบาะสภาพดีทั้งสองคันเลยค่ะพี่ทำสปาเรียบร้อยแล้วนะอบฆ่าเชื้อต่างๆทุกอย่างไม่มีการเบาะยุ่ยเบาะขาดเบาะยับแน่นอนของเราเก็บงานให้หมดเลยค่ะพี่อ่าคันนี้รอเจ้าของเหมือนกันตัวนี้ปี หนึ่งเก้าจุดยี่สิบนะคะไมล์หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นนะตัวรถด้านหลังนะคะตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงามนะคะคิ้วกันสาดด้านหลังคันนี้เป็นสีดำนะแต่ว่ามีตัวลายโลโก้เป็นโครเมียมแท้ตัวรถสภาพสวย body เดิมนะคะดูตัวหลังคากันหน่อยสีหลังคาพี่เห็นไหมคะหลังคาไม่มีสีถลอกสีร่อนแน่นอนนะคะไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยทำสีหลังคามานะคะเปิดดูด้านหลังด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้าเนาะ นี่เลย นะคะแล้วก็พี่ดูตัวน็อตค่ะพี่น็อตฝากระโปรงท้ายคันนี้นะคะน็อตสภาพสวยงามมากๆไม่มีร่องรอยขยับเลยน็อตไม่เคยถูกไขนะคะน็อตไม่เคยขยับสองคันนี้ไม่เคยถอดทำสีไม่เคยชนท้ายแน่นอนนะคะพี่ดูตัวเม็ดอาร์คพวกนี้เรียงเส้นเรียงเม็ดสวยงามสุดๆนะคะ ได้ไปสองคันนี้คุ้มค่ามากๆค่ะพี่สำหรับเจ้า Toyota Fortuner สองคันนี้รอเจ้าของอยู่นะรถยังว่าง ทั้งสองคันเลยเป็นรถเข้าใหม่ ใครสนใจนะคะมาดูรถมาลองขับทั้งสองคันได้เลยค่ะพี่ก่อนที่จะติดจองนะคะก่อนที่จะติดจองทั้งสองคันนะพี่นะสภาพสวยงามทั้งสองคันเหมือนกันนะคะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีเข้ามาขายแน่นอนนะ ไปเดี๋ยวมีพาดูห้องเครื่องกันค่ะเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลย มาค่ะนะคะตอนนี้พามาดูห้องเครื่องสองคันเลยดีกว่าค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวเราเริ่มที่คันแรกกันก่อนตัวนี้ไมล์แปะไมล์เจ็ดหมื่นเนี่ยฮะปีหนึ่งแปดให้ดูสภาพห้องเครื่องโดยรวมค่ะพี่จ๋าเครื่องยนต์สภาพสวยแห้งๆอย่างนี้เลยเครื่องไม่ไอไม่สั่นนะคะน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะห้องเครื่องไม่เคยถูกการผ่าการเปลี่ยนการแกะมานะคะพี่จ๋าเลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะพี่ดูเครื่องสตาร์ทแล้วค่ะ นิ่งมากๆเลยนะคะ ตัวเม็ดอาร์คนะคะหัวน็อตแต่ละจุดของห้องเครื่องสภาพเดิมโรงงานหมดเลย พี่ดูคานหน้าค่ะพี่ตัวคานหน้านะคะบอดี้เดิมๆโรงงานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะพวกเม็ดอาร์คนะคะพวกรอยหัวน็อตพวกนี้ไม่เคยแกะไม่เคยไขมานะคะหม้อน้ำเดิมแท้โรงงานร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะพี่จ๋าตัวไฟหน้าก็ของโคมเดิมนะพี่ดู นะคะรถบอดี้เดิมค่ะทั้งสองคันเลยนะพี่ดูตัวฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับ ไม่เคยแกะฝากระโปรงมานะคะ ฝากระโปรงก็ของเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะคะตัวแผ่นกันความร้อนพวกนี้นะคะสติ๊กเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานตัวเม็ดอาร์คตัวปั๊มน็อตพวกนี้สภาพเดิมสวยหมดเลยนะพี่สองคันนี้นะคะ มานี่พี่ดูแผ่นเพจ อ่านะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรง อีกฝั่งหนึ่งน็อตฝากระโปรง ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักการชนหนักเลยค่ะพี่ตัวรถบอดี้เดิมแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคันคันนี้นะพี่นะนี่เลยป้ายทะเบียนนี้นะคะจำไว้แล้วก็ทักมาโทรมาได้เลยค่ะพี่ดูอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่าค่ะคันนี้นะคะตัวรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะไมล์หนึ่งแสนกิโลคันนี้นะคะตัวรถเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลทั้งสองคันเลยนะคะคันนี้ไมล์หนึ่งแสนกิโลแทบจะไม่มีปัญหากับตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะพี่ดูรอยหัวน็อตรอยห้องเครื่องด้านในนะคะเครื่องยนต์ไม่มีการสั่นการไอเลยเสียงสายพานเสียงพัดลมนิ่มสุดๆนะคะตัวรถบอดี้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขตัวรถและตัวถังเดิมค่ะพี่นะถ้าไม่เดิมเนี่ยโอนไม่ได้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แน่นอนนะคะของเราจัดได้ นะพี่พี่ดูนี่ค่ะน็อตฝากระโปรง เห็นไหมคะฝั่งนี้น็อตเดิมๆโรงงานเลยนะ ดูตัวคานข้างค่ะพี่คานข้างสภาพสวยมากๆนะคะไม่มีการชนหนักเข้ามาขายแน่นอนของเรานะคะพี่ตัวคานหน้าสภาพดีมากๆเลยนะคันนี้ถลอกเห็นสีเนื้อเนี่ยคือคานเดิมแท้โรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนหม้อน้ำของเดิมค่ะนะคะพี่มาดูได้เลยนะพี่นะเอาช่างมาชมได้เลยเห็นไหมคะพี่พวกรอยหัวรอยเป็นอาร์พวกนี้คือสภาพเดิมหมด นะคะ รอยแต้มสีรอยไม้ทางโรงงานพวกของเหลวแบตเตอรี่ทั้งสองคันพี่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูดูแลให้หมดอยู่แล้วนะพี่ พี่ดูฝาน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะน็อตไม่มีขยับเลยเห็นไหมคะ นะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานทั้งสองคันนะพี่ดูพวกรอยฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์คนะคะพวกนี้สภาพเดิมสวยสุดๆ นะ สำหรับท่านนะคะท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสนใจเจ้า Toyota Fortuner นะคะ สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ตัวรถนะคะปี สิบแปด คันหนึ่งนะแล้วก็ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันหนึ่งราคาเท่ากัน หนึ่งล้านแปดหมื่น บาท ฟรีดาวไปเลยพี่นะคะผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อเดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะพี่จ๋านะรายได้ สี่หมื่น บาท ซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะเอกสารออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่เผื่อใครท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่นะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าหรือด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์อยู่นะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยค่ะพี่ก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะพารถอะไรมาให้ดูอีกนะคะพี่จ๋าฝากติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ